อาสาสมัครของเราวันนี้นะครับเธอเป็นผู้หญิงที่ชอบออกกำลังกายแบบ hardcore อะไรหนักๆเธอชอบเหลือเกินแต่ปัจจุบันนี้เลิกทุกอย่างเพราะเหตุผลเดียวครับเพราะว่าเธอท้อง
ตอนนี้ก็ท้องได้5 เดือนแล้วค่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยโดนห้ามนู่นห้ามนี่ทุกอย่าง ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือกินแล้วก็นอนชีวิตเหี่ยวเฉามากๆเลยค่ะ
คนท้องสามารถออกกำลังกายได้ครับเพราะเนื่องจากว่าการออกกำลังกายเนี่ยจริงๆแล้วมันมีผลดีกับตัวคุณแม่เองแล้วก็ตัวน้องในท้องด้วยในเรื่องของตัวระบบต่างๆเนี่ยมันทำให้ฟื้นกลับคืนสภาพได้เร็วขึ้นหรือแม้กระทั่งเรื่องของการเตรียมการคลอดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นการเตรียมร่างกายนะครับ
แต่ทีนี้ข้อควรระวังคืออะไรครับอาจารย์ต้น
3 เดือนแรกกับ3 เดือนสุดท้ายนะครับอันนี้ต้องให้ความระวังมากมากเลยอย่างมากเลยนะครับ
3 เดือนแรกคือเซลล์ก่อร่างสร้างตัวเป็นเด็กมีอวัยวะแล้ว3 เดือนหลังแล้วครับ
อันนั้นก็คือขนาดของท้องที่ใหญ่ขึ้นเด็กที่ตัวโตขึ้น
โอ้ กี่เดือนแล้วครับตอนนี้
5 เดือนค่ะ
5 เดือน4 5 6ใช้ได้อยู่
ได้ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้พร้อมกันนะครับว่าคนท้องควรออกกำลังกายแบบไหน สิ่งที่เปลี่ยนชัดเจนของคนท้องก็คือขนาดน้ำหนักเหมือนเรามีน้ำหนักมาถ่วงที่หน้าท้องนะครับเพราะฉะนั้นเรายกอันเนี้ยตลอดเวลามีผลต่อกล้ามเนื้อแน่ๆเพราะฉะนั้น
ใช่
มันมีการตึงตัวมีการปวดหลังมีไหมครับ
มีค่ะ
อาการคือ
ถ้าเราเดินเยอะๆหรือว่าเราขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ขาจะบวมแล้วก็ ปวดหลังแบบไม่เคยปวดมาก่อน
เพราะฉะนั้นเราควรยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อให้อาการตึงตัวหายไป
ครับ เวลาที่เรายืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยเนื่องจากว่าพอเรามีความกังวลหรือความกลัวแล้วเนี่ยบางทีเราจะเผลอกั้นหายใจ
อ่าฮะ
งั้นเราต้องยิ่งพยายามใส่ใจกับเรื่องของการหายใจเข้าออกให้มากขึ้นอย่าเผลอกั้นเพราะถ้าเราเผลอกั้นหายใจปุ๊บการออกซิเจนไปเลี้ยงหรือว่าอะไรต่างๆของน้องเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงไงเพราะงั้นเราก็ต้องพยายามหายใจให้มากขึ้นมือวางไว้ที่หน้าขานะครับแล้วพยายามดึงให้หลังช่วงเอวนะครับให้ยืดไป
โค้งตัวครับโค้งตัว
รู้สึกไหมครับ
คือมันง่ายๆว่าเราทำนี้คือ ยืดอ่ะ
อ่าฮะ
นี่ lower back คือหลังล่างใช่ไหมพี่ต้นเพราะสิ่งที่ตึงอยู่ก็คือหลังล่างนั่นแหละ
ใช่หลังช่วงล่าง
ไม่ใช่ค่ะ
คราวนี้ลองใหม่ครับยืดตัวกลับมาใหม่ลองใหม่แขนวางนะครับแล้วพยายามเหยียดช่วงเอวอ่ะ เอวสะโพกให้ยืดไปข้างหลัง
เดี๋ยวผมจะทำงี้ให้ดูนะครับ
แขนอยู่กับที่แขนอยู่กับที่
โอเค
ใช่ค่อยๆยืดนะครับไป
งอนะครับงอ
หายใจสลับด้วยนะครับหายใจ แล้วก็หายใจเข้า
ไม่กั้นหายใจนะครับ
พอหายใจออกก็พยายามยืดเหยียดหลังมา
กดตัวค้างไว้แล้วหายใจ
หายใจเข้า
มันจะลมหายใจนะครับจะพาเลือดไปเลี้ยงด้านหลังด้วยถูกไหม
ครับ นะทำให้
รู้สึกฟีลลิ่งเป็นไงครับ
รู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ
โอเคค่ะที่ไม่กล้าทำตอนแรกเพราะว่ามันเก่งๆเพราะว่าเรากลัวว่าเอ้ยตอนเราหายใจเข้าไปแล้วมันอ่าฮะตรงเนี้ยมันจะยุบไปกด
ไปบดน้อง
อ๋อนึกเข้าด้วย
ทับอะไรหรือเปล่าอะไร
แต่พอทำจริงกดไหมครับ
ไม่กดครับรู้สึกแบบrelax relax
ท่าต่อไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องของตัวหลังตัวสะโพกขาพวกนี้แหละที่เราต้องรับน้ำหนักเยอะนะครับอันนี้เราลองเหยียดขาไว้ข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยใช้เหยียดแขนด้านเดียวกับขาที่เหยียดไปนะครับไปเท่าที่ได้แล้วก็ยืดนะครับไปเท่าที่ได้ช้าๆหายใจเข้าสลับหายใจออก พอรู้สึกว่าตึงเท่าไหร่ก็ค้างไว้เท่านั้นนะครับ
อันนี้จะตึงด้านไหนครับพี่ต้น
ด้านข้างด้านสะโพกและต้นขาขาข้างที่เราเหยียดยืดไปนะครับ
ข้อควรระวังนะครับไม่กลั้นหายใจ
ใช่
อันนี้ไม่อันตรายใช่ไหมครับ
ไม่ครับไม่
เพราะว่าคือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่มันตึงอยู่
ใช่
มีการยืดเหยียดมีการผ่อนคลายมันจะสบาย
แล้วอันนี้สามารถทำได้ทุกวันไหมคะ
ใช่ใช่จริงๆจริงๆสามารถทำได้ทุกวันครับหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดอย่างวันนี้ปุ๊บเฮ้ยเรามีอาการโอ้โหตึงหลังมากเลยเราก็สามารถที่จะยืดได้อย่างท่าแรกแล้วมาต่อท่าสองอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่ทำได้เลย
มันดีนะคะเพราะว่าเราสามารถแบบว่าเราไปนั่งตรงไหนแล้วเราเอ้ยเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สามารถทำได้ ต่อไปเราก็เป็นเรื่องของช่วงการฝึกพัฒนาเรื่องของตัวหัวใจกับระบบกล้ามเนื้อท่าแรกที่เราเอามาใช้ก็คือท่าย่อหรือว่าท่าสควอตนั่นเองนะครับท่านี้มันก็จะดีในแง่ของการพัฒนากล้ามเนื้อส่วนสะโพกส่วนของขาแกนลำตัวที่ช่วยเรื่องการทรงตัวรับน้ำหนักสิ่งแรกเลยคือมือนะครับมือเราพยายามแค่วางประคองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งน้ำหนักหรืออะไรไปเนี่ยบางทีมันเหมือนกับมันทำให้เก้าอี้เคลื่อนได้นะอันต่อไปก็คือเท้าเราลองแยกขึ้นนะแยกให้มากขึ้นนะครับแล้วคราวนี้เราลองย่อธรรมดาก่อนนะครับย่อธรรมดาแล้วก็ขึ้น แต่เราไม่ต้องย่อมากนะครับย่อธรรมดาเข่ากับเท้าให้ไปอยู่ในแนวเดียวกันดีครับเหมือนสมมุติว่าตอนนี้มันมีเก้าอี้อยู่ข้างหลังเราจะนั่ง นะครับแล้วก็ขึ้น
อันนี้เราเน้นยังไงพี่ต้นเราควรระวังอะไรบ้างครับ
ที่ระวังก็คือเราไม่ต้องย่อให้มากเกินนะครับย่อให้นิดเดียวพอนะครับลงแค่นิดเดียวพอให้เหมือนกับว่า มีการงอเข่าสะโพกอยู่ไปข้างหลังแค่นั้นพอละนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือศีรษะกับหลังเนี่ยศีรษะหลังสะโพกพยายามให้ตรงไว้นะครับเราให้ตรงไว้
จุดประสงค์อันนี้คือเราสร้างกล้ามเนื้อเพื่อเตรียมความพร้อมเฉยๆไม่ได้สร้างให้แบบโอ้โหมีศักยภาพสูงสุดใช่ไหมครับพี่ต้น
ใช่ใช่ ท่าต่อไปก็คือ leg lunge leg lunge ก็คือการก้าวย่อจะใกล้เคียงกับเมื่อสักครู่แต่คราวนี้มันจะฝึกเรื่องของสมดุลหรือว่า balance มากขึ้นทรงตัวมากขึ้น
ถ้าเล็กล้างของคนท้องคือ non impact เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ถ้าปกติจะเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
นอนแพ็คเหมือนกัน เราก้าวย่อวูบลงไปเลย ใช่
ซึ่งไม่ใช่ <laughs> จีแบบ ซึ่งไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่อันนี้
โอเคทำยังไงครับ
กรณีของคนท้องเนี่ยเราแค่เป็นลักษณะของการแค่ก้าวไปแค่นั้นเองเราอาจจะมายืนอยู่ด้านข้างนิดนึงผมให้อยู่ตรงนี้นะครับให้ประคองอยู่ด้านนี้นะครับให้เหมือนเราก้าวไปนะครับไล่สลับกลับนะครับพยายามทิ้งน้ำหนักไว้ที่ขาที่อยู่ด้านหน้านะครับทิ้ง
อ่ะ ทีนี้จิตจะได้สบายใจระวังเก้าอี้อย่างนี้แล้วจับด้านข้างอย่างนี้โอเค
มานะครับ
เพิ่มไปเลยครับ
พอก้าวเท้าพร้อมกันนะครับก้าวมาก้าวก้าวนะครับทิ้งน้ำหนักไว้ที่ขาด้านหน้า
พอ
เสร็จแล้วก็กลับมานะครับก้าวนะครับกลับมาดีครับ
ไม่กั้นหายใจนะครับ
หายใจ เข้าหายใจออกดีครับหายใจเข้า
จิพยายามลงให้มันท้าทายตัวเองนิดหน่อยให้ตึงนิดหน่อยนะครับ
เก้า เก้ามันก็ทิ้งน้ำหนักมาที่นี้ดีครับทิ้งน้ำหนักที่ขาที่เราก้าวทิ้ง
ทีนี้พี่ต้นครับ
ครับ
ผมสงสัยว่าทำไมคนตั้งครรภ์หรือคนท้องต้อง ฝึกเล็กล่างครับ
ก้าวใช่เพราะว่าน้ำหนักตัวที่มากขึ้นภาระที่มากขึ้นใช่ไหมเพราะงั้นการเดินการทรงตัวมันอาจจะสูญเสียไปเราก็เลยต้องฝึกตัวนี้เพื่อมารองรับให้มากขึ้นให้ดีขึ้นนะครับ
อ๋อ ถ้าชีวิตเขาเตรียมตัวตอนนี้แล้วร่างกายค่อยๆพัฒนาดีขึ้นมันจะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
อืม อืม
คุณแม่มีความสุข
ใช่
ลูกก็มีความสุขด้วยครับ
ส่งต่อเนื่องหมด
รวมถึงครับคุณผู้ชมกรณีแบบนี้นะครับน้องจิเป็นคนที่ออกกำลังกายมาก่อนแต่สำหรับคุณแม่ที่ไม่เคยออกกำลังกายและอยากกล้ามเนื้อแข็งแรงต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ
พื้นฐาน ครับ
ทำน้อยๆไม่ต้องทำเยอะทำน้อยๆ
อืม อืม
แล้วชีวิตเราจะดีเองครับ